ตอนเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกาค่ะ จะออกเดินทางไปภูเขาเพื่อไปเล่นสกีนะคะ กับลูกชายนะคะ เดินทางถึงที่ที่พักแคมปิ้งในเวลาหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้มืดแล้วอากาศหนาว นี่คือบรรยากาศของแคมปิ้งนะคะ โอเคค่ะ ออกเดินทางนะคะ เก้านาฬิกาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ออกเดินทางแล้วนะคะ
อ่า เตรียมออกเดินทางค่ะ ก็จะล็อกดาวกันนะคะ อ่า
สถานที่ที่จะไปเล่นสกีนะคะก็คือ Ancelle Ski นะคะ ซึ่งถัดไปไม่ไกลจากทางแคมปิ้งเลยนะคะ
บริเวณแคมปิ้งนะคะ สามีเร่งต้องรีบถ่ายภาพไว้นิดนึงนะคะ ก็บอกว่าเร็วๆหน่อย
แล้วเดี๋ยวแอนจะทำคลิปนะคะ สถานที่พักแคมปิ้งที่นี่ให้รับให้รับชมกันนะคะ ซึ่งสถานที่ดีมากแล้วก็ราคาไม่แพงวิวก็สวยงามมากค่ะ
เห็นด้านนู้นไหมคะ ภูเขาค่ะ บรรยากาศดีมาก โอเคค่ะ ไปที่รถกันค่ะ อึ๊บ ไปเลยค่ะ ออกเดินทางกันเลยค่ะ อัลเล่ <laughs> คนมีคนขับส่วนตัวนะคะ เราจะไปหาหิมะกันค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในของรีสอร์ทนะคะ ภาพขยับนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรา ขับรถ โอ้ ออกเดินทางจากแคมปิ้งนะคะ ยังไม่มีโอกาสเดินชมแคมปิ้งเลย มาถึงหนึ่งทุ่ม ครับ
ที่แรกของวันนะคะมาถึงแล้วค่ะ Ancelle Ski นะคะ ก็กว้างใหญ่มากเลยค่ะ
มาถึงที่เล่นสกีแล้วนะคะ เราจะเช่นเราจะเล่น la luge นะคะ เป็นสกีเด็กนะคะ สกี สกีแบบนั้นไม่เคยเล่นค่ะ อยากขึ้นจังเลย หิมะที่นี่โอเคอยู่เนาะ บางสถานที่หิมะหายหมดละ ประชาชนก็ยังเยอะอยู่ คุณพ่อกำลัง เล่นสกีกับคุณลูกนะคะ พ้องลารูนะคะ ลูกชายก็นั่งไปค่ะ โอเคค่ะ อนาคตว่าจะมาเรียนเล่นสกีมั่งเนาะแต่ว่า น่าจะต้องหาเวลา บรรยากาศสวยงามมากเลยแล้วก็คนก็เล่นสกีกันสนุกสนาน อืม นั่นค่ะ ลังลากกันไป <laughs> la luge นะคะ ลูกชาย หิมะบางส่วนก็จะหายไปปีนี้ถือว่าฝรั่งเศสหิมะน้อยมากต้องไป ค่อนข้างจะไกลขึ้นเขาสูงอันนี้มาจากบ้านสองชั่วโมงครึ่งก็ถือว่ายังมีสกีนะคะยังมีที่เล่นสกีให้ก็ยังถือว่าโอเคเพราะว่า บางจุดที่ ที่ที่ที่มีหิมะเยอะๆตอนนี้หิมะก็หายไปหลายที่แล้วนะคะแล้วก็ ตั้งใจว่าจะพาลูกชายอะค่ะ ไปนั่ง สกีที่มีหมาค่ะ ที่เขามันมันจะมีสถานที่ที่ว่าเออสามารถพล้องเอ่อเลอเชียงหรือว่าหมานำทางนะคะเข็นไปแต่ว่าที่จะไปไม่มีหิมะค่ะก็เลยโอเคก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปเอามาเล่นสกีพาลูกชายมาเล่นla luge นะคะ
เรามากันช่วงเช้าอะค่ะเพราะว่าตอนบ่ายจะไปชมฟาร์มสัตว์บนภูเขาแต่ว่าทางทางแคมปิ้งบอกว่าถ้ามาช่วงบ่ายจะได้หิมะที่ soft ช่วงเช้าหิมะจะแข็งแข็งจริงค่ะแข็งโป๊กเลยค่ะ
นี่ก็เป็นร้านอาหารด้านล่างนะคะ บางส่วนบนนู้นนะคะหิมะก็หายไปหมดแล้วมีพื้นที่เล่นสกีตรงนี้เท่านั้นที่เขาเปิดให้เล่นแล้วก็มีสกีสำหรับเล่นทั้งสกี แล้วก็la luge สำหรับเด็กๆนะคะ เด็กก็มาเล่นกัน ต่อแถวกันเพื่อขึ้นสกีไปด้านบนนะคะตรงนี้ต่อแถวกันเพื่อ ขึ้นไปด้านบนสุด พามาชมบรรยากาศนะคะแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายจะพาลูกชายไปฟาร์มสัตว์ แถวๆที่เราพักนะคะแคมปิ้ง เห็นคนมาเล่นกันแล้วก็มีความสุขจังเลยเนาะ เดี๋ยวจะขอยืมรารุ่นลูกชายเล่นนะคะ โอเคค่ะ
เราจะเดินหาสถานที่ที่เหมาะที่สุดสำหรับเด็กนะคะ ในการที่จะให้ลูกชายเล่นอย่างสนุกสนานวันนี้เรามา เต็มวันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นวันอาทิตย์เราจะกลับกันค่ะ มีการหลงนิดนึงนะคะ เดินหาสามีกับลูกไม่เจอเนื่องจากว่าตามเก็บภาพนะคะ โอ้ โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปบนยอดนั่นเลยนะคะ พอเรามาลาเนชนะคะแล้วก็จะมีบรรยากาศในการ acting นะคะ ถ่ายภาพนะคะ ชมอา ชอบมากเลยลาเนชแถวบ้านดันไม่ยอมไปตกนะคะ ปีนี้หิมะปีนี้ ก็มาตามล่าเอานะคะ ตอนนี้ขอพักผ่อนกันนะคะโอ้ย นี่นะคะไอซ์แตกแล้วค่ะ ไอซ์แตกนะคะ เริ่มเป็นน้ำตรงนี้นะคะ <coughs> โอ๊ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ โอเคอวัวอาเบียงตูแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ